นี่พี่น้อง เอาขาก่อน เอาขาก่อน โอ้ย สิกินคือหนังจีนเลยพี่น้อง ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับ พ้อกับผมอิแอบแซบนะครับ มาบรรยากาศท่งนาคือเก่าพี่น้อง เอาบรรยากาศท่งนาบ้านเฮามาฝากพี่น้องนะฮะ ถ้าพี่น้องที่ทำงานอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะครับ บ่ได้อยู่บ้านเจ้าของ ได้เห็นท่งนาแล้วก็น่าสิหายคิดถึงนะครับพี่น้อง มาท่งนาก็ต้องเป็นอาหารอิสานบ้านเฮาพี่น้อง นี่ครับ <laughs> ต้มไก่บ้านพี่น้อง ต้มไก่บ้านสมุนไพร นี่พี่น้อง ต้มไก่บ้านครับ ไก่แม่สาวกำลังแบบ โอ้ย เนื้อกำลังสิหวานๆพี่น้อง ต้มเป็นโตพี่น้อง เอามาฉีกกินแบบหนังจีนนะครับ กินกลางป่า ได้อันนี้พี่น้อง แจ่วพริกป่นนะครับ เอามาจิ้ม เอามาจ้ำนำเพื่ออยากกินเผ็ด แล้วก็สิมีใบชะพลูหรือว่าผักอีเลิศบ้านเฮามากินหอมๆ มีต้นหอม แล้วก็บักแตงนะครับ มากินกับ ครับ กระติบข้าวเหนียว กระติบเก่า กระติบใบนี้นี่ โอ้ ไปใส่ก็อุ่นใจพี่น้อง แต่ก่อนสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิแซ่บก็ขออนุญาตพี่น้อง ขออนุญาตแก้คาวนะครับ เพราะว่าคนอีสานบ้านเฮาก็ได้แก้คาวแล้วกินหยังก็แซ่บ ก็ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อ ครับ ก็คือเก่าก็รบกวนพี่น้องนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับอิแอบแซบ บ่ว่าสิเป็นทางแฟนเพจเฟซบุ๊กหรือว่ายูทูบนะครับ ถ้าเข้ามารับชมแล้วบ่ทันได้กดให้ก็กดให้เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตนะครับ มีพี่น้องว่า ถ้าแก้คาวก็ให้อย่าเฮ็ดหน้าบูดหน้าเบี้ยว <laughs> แก้คาวก็สิยิ้มนำเนาะพี่น้องเนาะ มา เดี๋ยว โอ้ย ซดน้ำรองคอกันพี่น้อง ต้มเอง ต้มใส่ใบบักขามอ่อนพี่น้อง โอ้ย ฝีมือยังไว้ใจได้บึดคือเอา อ่ะ เปิดติบข้าวเลย โอ้ นึ่งมาฮ้อนๆ ข้าวก็นึ่งฮ้อนๆ ต้มไก่ก็มาใหม่ๆ มา มันปีกก่อน ส่วนใหญ่เขาต้มไก่บ้านเฮาเนาะพี่น้อง ก็สิลนขนลนหยังมันออก มันหอมนี่นะ จะเปื่อยหลอดเลย เนี่ย พี่น้อง ลอง ผมลนหนังมันนำ หอมหอม หน่อยข้างเถอะเนาะ หนังหอมๆ นี่พี่น้อง เอาขาก่อน เอาขาก่อน โอ้ย สิกินกับหนังจีนเลยพี่น้อง นี่แหละเขาเอิ้นไก่บ้านพี่น้อง เนื้อมันก็สิพลอยๆ หอมๆ เนื้อไก่บ้าน มันสิเป็นเอกลักษณ์พี่น้อง ถ้าเป็นไก่พันธุ์ไก่หยังมันสิมันๆ อันนั้นมันเลี่ยนๆ เนื้อเอิกมา กินง่ายๆ เลย เนื้ออกไก่พี่น้อง มันฮ้อนเนี่ย หอมครับ ถืกวางระเบิด ข้าวเหนียววะ กินเข้าไปเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ยำหิน ข้าวเหนียวแท้ เสียวแข้วเลยบัดนี้ หนังหอมๆ ผมลนไฟนะพี่น้อง ต้องเมืองแล้วบัดนี้ เอาขาอีกครับ โอ้ย หมด นะพี่น้องเอ้ย มานั่งอยู่ท่งอยู่ท่า มีมดหนึ่งเนี่ย คันที่บัดนี้ หลุดเลยว่าสิ เขาเป็นน่องอีก หลุดพี่น้อง หอมครับ นั่งทับขวยมดบ่ โอ้ หอมดีนี่ อื้อหือ สุดยอดพี่น้อง นี่แหละเขาว่ารสชาติไก่บ้าน มาฉีกกินคือหนังจีนเนี่ย ทางมาหน่อยอีก มักหนังมันพี่น้อง เอาหนังคอมากินกัน หอมหอม เนี่ย หม่องที่ผมลนไฟพี่น้อง ไฟลนหนังมันก็สิออกมันๆ หอมๆ กับกระดูกอ่อนนี่พี่น้อง ตอนแรกก็ยังมีลมพี่น้องเอ้ย ลมหาย กินกันไปอีเลือดนี่ครับ แซ่บอะ หอมพี่น้อง เอาตูดกันเลยครับ พันเนี่ย ตูดมันพี่น้อง หอมเตะดังขึ้นมาเลย โอ้ เหงื่อไหม เหงื่อไหลเลยพี่น้อง หนังที่ลนไฟนี่มันหอมพี่น้อง ต้มไข่นี่กินได้หมดละ ไข่หลังมัน หัวใจมันก่อน ตรงหนังนี่หอมหอม เนื้อส่วนอกมัน ตอนนี้เสียอย่างเดียวคือบ่มีลม อากาศนิ่ง ฮ้อน มานั่งตอนแรกนี่ลมมีเลยพี่น้อง เป็นอากาศนิ่งไหม เนื้ออกแข็งๆ เนื้อพลอยเนี่ย ไก่กำลังสาว มันกระดูกอ่อนมันพี่น้อง โอ้ มด มดยวงข้างล่างอยู่พี่น้อง นั่งติดขวดมั้งเนี่ย คันนำเนี่ย การไล่รอบนะ ย่อยไหลไข่ย่อยหมด มดกัดพร้อม กินหัวมันก่อนพี่น้อง หัวไก่ กะโหลกมัน จริงหัวเนี่ยย่างพี่น้อง ย่างสิแซ่บ มันสิหอม เนี่ยกระดูกคอมัน เอาให้ลูกน้องนำเลยพี่น้อง ปีกมันสิหอมต่อ โอ้ แซ่บเลยพี่น้อง ครับ มีพาพี่น้องมาแซ่บครับ ต้มไก่บ้านนะครับ ต้มไก่บ้านใส่ใบบักขามอ่อน อุ้ย แซ่บๆ มากินกับบรรยากาศท่งนาพี่น้อง แต่บ่มีลม <laughs> ฮ้อนอยู่ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้องเนาะ ก็คือเก่าพี่น้อง ถ้าพี่น้องเข้ามารับชมแล้ว บ่ว่าสิรับชมทางแฟนเพจเฟซบุ๊กหรือว่ายูทูบนะครับ ถ้าเข้ามารับชมแล้วบ่ทันได้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับอิแอบแซบนะครับ ก็กดให้เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ